บทเรียนออนไลน์ วิชา วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กิจกรรม Coding and pattern โดยคุณครูจิรัชยา ประบุญมี
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูอ้อมกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชา วิทยาการคำนวณนั่นเองค่ะ
จุดประสงค์ในการเรียนรู้ วิชา วิทยาการคำนวณ กิจกรรม Coding and pattern เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของ Coding and pattern ได้ เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของ Coding and pattern ได้
เป็นยังไงบ้างคะกับการเรียนออนไลน์ วิชา วิทยาการคำนวณ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรไปบ้าง เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ ว่าเราก็เรียนเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว รู้จัก coding การปฏิบัติตามคำสั่ง กันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาทบทวนเกี่ยวกับ coding กันนะคะ ว่าคืออะไร เด็กๆยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมล่ะคะ แล้ว coding คืออะไรล่ะคะ
การ coding คือการเขียนชุดคำสั่งของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยโค้ดนั่นเองค่ะ เพื่อให้โปรแกรมทำตามคำสั่ง อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือการสั่งงานคอมพิวเตอร์ให้ทำตามที่เราต้องการ โดยการใช้ภาษาของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ การใช้ coding ช่วยฝึกกระบวนการคิด และวางแผนอย่างเป็นระบบ เราสามารถใช้สัญลักษณ์มาเขียนแทนที่ข้อมูลได้นะคะ เช่น ลูกศร ชี้ทางด้านขวา ชี้ทางด้านซ้าย ชี้ขึ้นบน ชี้ลงล่างนะคะ ต่อไปก็เป็นตัวอย่างสัญลักษณ์สีนะคะ ก็จะมีสีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีชมพู สีเขียว และสีม่วงเป็นต้นนะคะ ตัวอย่างต่อไปคือสัญลักษณ์รูปภาพ เช่น ทะเลทราย ทุ่งหญ้า บึง หรือทะเลสาบค่ะ ครูอ้อมก็มีตัวอย่าง รังของมดนะคะ มดจะออกจากรังได้อย่างไร สัญลักษณ์ในการเดินทางก็คือ ลูกศรนั่นเองค่ะ เด็กๆลองมาสังเกตรังของมดกันดูนะคะ ว่าภายในรังของมดมีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือมีพี่มดแดงและน้องมดชมพูนั่นเองค่ะ ซึ่งน้องมดชมพูจะถูกก้อนหินปิดกั้นทางเดินการออกจากรังนะคะ พี่มดแดงก็เลยคิดค้นหาวิธีเพื่อที่จะช่วยน้องมดชมพูออกจากรังให้ได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการเดินทางของพี่มดแดงที่ใช้สัญลักษณ์ลูกศรนะคะ ที่จะไปช่วยน้องมดชมพู โดยพี่มดแดงเริ่มเดินไปทางด้านซ้ายนะคะ และต่อไปนะคะ พี่มดแดงก็เดินขึ้นด้านบนค่ะ และต่อไปพี่มดแดงก็เดินขึ้นด้านบนอีกครั้งนะคะ จากนั้นพี่มดแดงก็เดินไปทางด้านซ้ายค่ะ และเดินไปทางด้านซ้ายอีกนะคะ และเดินต่อไปทางด้านซ้ายอีกนะคะ ว้าว เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าเจออะไรที่กีดขวางทางเดินของน้องมดชมพูอยู่ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือก้อนหินนั่นเอง เมื่อเจอก้อนหินแล้ว พี่มดแดงก็จะเอาก้อนหินนี้ออกจากรังนะคะ โดยพี่มดแดงจะเดินกลับมาทางด้านขวาค่ะ และเดินต่อไปขึ้นด้านบนนะคะ และเดินขึ้นไปด้านบนอีกนะคะ ว้าว เจออะไรคะ เจอทางออกแล้วค่ะเด็กๆ พี่มดแดงเอาก้อนหินออกมาได้แล้วค่ะ เมื่อพี่มดแดงเอาก้อนหินออกมาได้แล้ว ต่อไปก็เป็นการเดินออกจากรังของน้องมดชมพูนะคะ การเดินของน้องมดชมพู ก็จะเริ่มเดินไปทางด้านขวานะคะ ต่อไปก็จะเดินขึ้นด้านบนค่ะ จากนั้นก็จะเดินไปทางขวานะคะ และต่อไปก็เดินไปทางขวาอีกค่ะ จากนั้นก็เดินขึ้นด้านบนค่ะ และต่อไปก็เดินขึ้นด้านบนอีกนะคะ จากนั้นน้องมดชมพูก็สามารถเดินออกจากรังได้ค่ะ
แล้ววันนี้ครูอ้อมก็จะพาเด็กๆมารู้จัก pattern กันนะคะ แล้ว pattern คืออะไร เป็นยังไง เรามารู้จักกันเลยค่ะ แล้ว pattern ล่ะคะ คืออะไร
Pattern ก็คือแบบรูปนั่นเองค่ะ แบบรูปหรือ pattern หมายถึงรูปร่างหรือลักษณะของสิ่งต่างๆที่นำมาประกอบกันตามความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งเหล่านั้นนะคะ แบบรูปเป็นการแสดงความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆที่มีลักษณะสำคัญบางอย่างร่วมกันอย่างมีเงื่อนไขนั่นเองค่ะ และครูอ้อมก็มีตัวอย่างแบบรูปมาให้เด็กๆรู้จักกันด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างแบบรูปของรูปนี้นะคะ มีความสัมพันธ์กันในเรื่องของรูปร่าง ขนาด และก็สีค่ะ และตัวอย่างแบบรูปต่อไปก็คือ แบบรูปของดอกกุหลาบ มีความสัมพันธ์กันในเรื่องของสีนั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถอธิบายความสัมพันธ์เหล่านั้นได้โดยใช้การสังเกต การวิเคราะห์ หาเหตุผล สนับสนุน จนได้บทสรุปอันเป็นที่ยอมรับได้ค่ะ อย่างเช่นเรื่องที่ไกลตัวออกไปนะคะ ครูอ้อมก็มีตัวอย่างเช่น การสร้างอาคาร การสร้างอาคารก็ต้องมีแบบรูปนะคะ และการออกแบบรถยนต์นะคะ รถยนต์ก็ต้องมีแบบรูปโครงสร้างของรถยนต์เช่นกันค่ะ การออกแบบและการตัดเย็บเสื้อผ้าก็เช่นกันนะคะ ชุดสวยๆที่เห็นทั่วไปจำเป็นต้องมีแพทเทิร์นค่ะ การออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าก็เช่นกันนะคะ ต้องมีแบบรูปและแพทเทิร์นที่สวยงามแตกต่างกันออกไปค่ะ ดังตัวอย่างสองภาพนี้เลยนะคะ นั่นก็คือการออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องที่ใกล้ตัวของเด็กๆนะคะ นั่นก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ
อย่างเช่นตัวอย่างภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นการฝึกทักษะการสังเกต รูปทรงมิติสัมพันธ์ แบบรูปจากภาพตัวอย่างมาประกอบกันนั่นเองค่ะ ในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ก็เช่นกันนะคะ ก็ต้องมีแบบรูปที่ได้วางแผนไว้เช่นกันค่ะสำหรับสิ่งที่จะประดิษฐ์ขึ้น ตัวอย่างนะคะ เช่น การสร้างกระปุกออมสิน ในการสร้างอะไรก็ตาม เพื่อให้เป็นไปตามความตั้งใจที่วางไว้ จึงจำเป็นจะต้องมีแบบแผนและแบบรูปนะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักและเข้าใจเกี่ยวกับ Coding and Pattern แล้ว ลองมาทบทวนและเล่นเกมกันดูนะคะ
เรามาลองสังเกตโค้ดและสัญลักษณ์ pattern กันนะคะ
โดยจะสังเกตโค้ดรูปภาพและสัญลักษณ์บน pattern จากนั้นลองนำมาวางบน pattern ที่กำหนดให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเล่นเกมที่สนุกๆเกี่ยวกับ Coding and Pattern กันเลยค่ะ ครูอ้อมก็มีตัวอย่างภาพมาให้เด็กๆสังเกตกันนะคะ ภาพแรกด้านหน้าเป็นรูปสุนัขนะคะ ภาพที่สองด้านหลังเป็นลูกศรสัญลักษณ์ค่ะ ต่อไปเรามาเริ่ม Coding and Pattern กันเลยนะคะ โดยครูอ้อมมีโค้ดรูปภาพอยู่สี่รูปให้เด็กๆสังเกตนะคะ รูปแมว ด้านหลังจะเป็นลูกศรขึ้นด้านบน รูปสุนัขจะเป็นลูกศรชี้ลงด้านล่าง รูปไก่ ด้านหลังจะเป็นลูกศรไปทางขวา รูปหมู ด้านหลังจะเป็นลูกศรชี้ไปด้านซ้ายมือ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะคะ pattern จะเป็นลูกศรชี้ไปในทางทิศทางต่างๆ มีทั้งขึ้นบนและลงล่างสลับกันไป ครูอ้อมก็จะให้เด็กๆลองโค้ดดูนะคะ ลองนึกดูลองโค้ดดูนะคะว่าเด็กๆจะเอาโค้ดภาพใดวางให้ตรง pattern ลูกศรที่ครูอ้อมกำหนดไว้ เด็กๆตอบกันได้ไหมคะ ครูอ้อมให้เวลา สิบ นาทีเลยนะคะ เด็กๆตอบกันได้ไหมคะ โดยให้เด็กๆนำรูปภาพที่โค้ดด้วยรูปสัญลักษณ์ลูกศรไปวาง pattern ให้ถูกต้องด้วยนะคะ
จากรูปภาพที่โค้ดด้วยสัญลักษณ์ลูกศร แล้วนำมาวางใน pattern ลูกศร เราก็จะได้ตามรูปภาพนี้นะคะ เด็กๆได้เหมือนกับครูอ้อมหรือเปล่าคะ เมื่อกี้เรา coding รูปภาพสัตว์กับสัญลักษณ์ลูกศรไปแล้วนะคะ และตัวอย่างต่อไปครูอ้อมก็จะให้เด็กๆลอง coding เกี่ยวกับผลไม้และสีกันดูนะคะ ครูอ้อมก็มีตัวอย่างมาให้ นั่นก็คือรูปส้ม ด้านหน้าจะเป็นรูปส้ม ด้านหลังจะเป็นสีนะคะ ต่อไปเรามาดูโค้ดภาพและสัญลักษณ์สีกันดูนะคะ โค้ดภาพครูอ้อมก็จะมีด้านหน้านะคะ เป็นรูปส้ม ด้านหลังเป็นสัญลักษณ์สีแดง ภาพต่อไปเป็นแอปเปิล ด้านหลังจะเป็นสัญลักษณ์สีฟ้า รูปต่อไปเป็นรูปองุ่นนะคะ ด้านหลังจะเป็นสัญลักษณ์สีเขียว และรูปต่อไปจะเป็นรูปกล้วย ด้านหลังสัญลักษณ์จะเป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนด้านขวามือจะเป็นตาราง pattern สีต่างๆ ที่เด็กๆจะต้องนำรูปภาพโค้ดมาวางแปะให้ถูกต้องกันนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆสังเกตโค้ดรูปภาพและสัญลักษณ์สีแล้ว ให้เด็กๆลองนำภาพผลไม้โค้ดผลไม้นะคะ ไปวางที่ pattern สีค่ะจากการสังเกตโค้ดรูปภาพผลไม้ และตารางสัญลักษณ์ pattern ที่กำหนดด้วยสี เด็กๆก็จะได้ดังตาราง pattern นี้นะคะ ต่อไปนะคะ ครูอ้อมก็มีตาราง pattern รูปหน้าสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ มาให้เด็กๆสังเกต โดยสังเกตรูปหน้าสัตว์ในช่องว่างนะคะว่าควรจะเป็นสัตว์ตัวไหน เด็กๆลองมาสังเกตและลองเล่นเกมไปพร้อมกับครูอ้อมนะคะเมื่อเด็กๆสังเกตและเติมหน้าสัตว์ชนิดต่างๆที่หายไปแล้วในตาราง pattern ก็จะได้ตามตาราง pattern นี้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ เกม Coding and Pattern สนุกและไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ เกม Coding และ Pattern นี้ เด็กๆจะได้รู้จักการใช้สัญลักษณ์แทนที่ข้อมูลในรูปแบบต่างๆ เช่น ใช้ลูกศร สี เป็นต้นนะคะ การที่เราใช้สัญลักษณ์แทนที่ข้อมูล ทำให้เราแยกข้อมูลได้ง่ายรวดเร็ว และการ coding เป็นการฝึกให้นักเรียนรู้จักคิดอย่างเป็นระบบ สามารถวิเคราะห์และแก้ปัญหาได้ค่ะ
เมื่อเด็กๆเข้าใจเกี่ยวกับ Coding and Pattern แล้ว เด็กๆมาทำกิจกรรม Coding and Pattern กันเลยนะคะ
ในการทำกิจกรรม เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรม รหัส ยี่สิบเจ็ด เรื่อง Coding and Pattern มาทำได้เลยนะคะ หากเด็กๆไม่มีเครื่องปริ้นและไม่สามารถปริ้นได้ ให้เด็กๆเขียนลงในกระดาษ เอ สี่ ได้เลยค่ะ กิจกรรมมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ให้นักเรียนสังเกตตารางที่โค้ดด้วยลูกศร และเติมหมายเลขตามรูปภาพที่กำหนดให้ถูกต้องค่ะ โดยตัวอย่างการโค้ดด้วยลูกศรตามภาพในตารางก็จะมีภาพที่กำหนดด้วยหมายเลขทางด้านขวานะคะ ได้แก่ หมายเลขหนึ่งคือรองเท้า หมายเลขสองคือกระเป๋า หมายเลขสามคือกางเกง หมายเลขสี่คือนาฬิกา หมายเลขห้าคือเสื้อกันหนาว หมายเลขหกคือหมวกค่ะ จากนั้นเรามาดูตัวอย่างการโค้ดด้วยลูกศรไปยังภาพที่กำหนดให้ในตารางนะคะ โดยเวลาโค้ดด้วยลูกศรจะเดินทับเส้นจากจุดสตาร์ทไปยังรูปภาพที่กำหนดให้ในตารางนะคะ ความยกตัวอย่างนะคะ นั่นก็คือข้อหนึ่งรองเท้า เราจะเริ่มเดินจากจุดสตาร์ทลงมาด้านล่าง โดยเราจะเดินทับเส้นนะคะ และเดินทับเส้นลงมาอีกนะคะ และเดินทับเส้นลงมาอีกครั้งนะคะ จากนั้นเดินทับเส้นไปทางด้านขวา ก็จะเจอรองเท้าค่ะ
จากนั้นให้เด็กๆเติมตัวเลขตามรูปภาพที่กำหนดให้ถูกต้องนะคะ ส่วนข้อที่เหลือเด็กๆลองทำดู โค้ดดูนะคะ สอง นะคะ ให้นักเรียนสังเกตวงกลม pattern ที่โค้ดด้วยรูปภาพในวงกลมทั้งสองวง จากนั้นให้วาดรูปภาพในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องและสัมพันธ์กันค่ะ ตัวอย่างเช่นสองภาพนี้ เด็กๆลองทำดูนะคะ
หากเด็กๆยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับ Coding and Pattern เด็กๆสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ
เด็กๆสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้จากใบสรุปความรู้ รหัส ยี่สิบเจ็ด เรื่อง Coding and Pattern นะคะ และลิงก์ที่ครูอ้อมแปะไว้ให้ได้เลยค่ะ และเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปภาพ ใบกิจกรรม พร้อมแนบไฟล์ และส่งใบกิจกรรมมาที่แพลตฟอร์ม ภายในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกสี่ กันด้วยนะคะ
สำหรับบทเรียนออนไลน์นี้ครูอ้อมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น เด็กๆอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ